อายุ
อายุ67
อยากได้
68
69 69
67เป็นบ้านเลขที่ที่นี่
บ้านเลขที่ใหม่แต่มันไม่มี69ไม่มี68
อายุใน
ตามีอยู่
ตา69
ตามีครับมี
ปีนึง
ใบ
เป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว
เต็มตัวแล้ว
มีเมียได้แล้วนะครับ
น่าจะ
ตา มี69 2ใบไปเสียว
ตามี69ตา
มี69ครับตา
ยังออกใหม่แต่
69มีไหม
มี
มีใบหนึ่งเท่าไหร่
96ก็มี
ใบละร้อยตา
เอามันใบหนึ่งใบหรือสองใบ
เบิดแล้วตาสองนั่น
สองใบ
เอาตาเอาโอ้
จัดไปสองใบนะ
ตาซื้อแล้ว69นะครับ
69
9ใบเท่าไหร่นะครับ
ใบละร้อยครับผม
ใบละร้อยเองนะครับ ไม่เกินราคานะครับ
ไม่เกินราคาค่าบริการ20
ค่าบริการ20ขับรถมาไกลค่าน้ำมันรถ
มาดูตาเสี่ยงโชคนะครับ9นะครับ
ลองดูนะ
มี267ไหม
เอาสองเหรอ ซื้อให้วันเกิด
ซื้อให้
อ๋อจะได้ถูก
มีสอง
มากมากเลย
เจ็ดหมดแล้วครับ
หมดแล้วนะครับถ้ามีมาใหม่นะครับ
ผู้สาวออกให้เห็นไหม
ผู้สาวซื้อลอตเตอรี่ให้ตา
เลย
ไม่เอาอะไรมากของแก้มหนึ่งที
ตาจ้องแล้วนะตาจ้องแล้วนะ
ปากยังเลอะอยู่
ถ้ามีการหอมแก้มนี่โดนดูดทันทีเลย
ภาพเด็ดดูถึง8 นาทียัง
โดนดูดแน่นอน
พญาพังมาพญาพัง
ตาเก่งใจคนอื่นมาละตา
ยังอีกหนึ่งนาที
เอากระเป๋ามา
อีกหนึ่งนาที
คลิปนี้ขอจบก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีการหอมแก้ม
อ้าวเอาสินสอดเก็บไว้ในนี้
ตาเอาเหรอเนี่ย12 ล้านเลยเหรอค่าตัวตาทำไมแพงขนาดนี้
ถ้าถูกก็มาขอหนูด้วยเนี่ย
เอารถแล้วเหลือรถจาก10 ล้านแล้วเหรอ
ลดแล้วลดแล้วไม่เอาเลยมากโอ้ยดูดิ
ตาเป็นตึกเลย
เกินนะนี่
งัดออกมาประมาณปึกนึงก็เผื่อมี
งานนี้
เขาเลข10 ล้านเนาะ
ถ้าเลขหนูถูกนี่ต้องมาขอหนูนะ
ดองเท่าไหร่10 ล้านเลยบอก
10 ล้าน ดูลอตเตอรี่เกิน10 ล้านนั่นน่ะ
เกิน10 ล้านแล้วตาชาญ
เกิน
งานนี้อาจจะได้นะตาชาญ
ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
สนุกกันสนุกสนานมีฮาเด้อพี่น้อง
เขามักศูนย์เขามักศูนย์เพราะมันไม่ออกเลย
พี่น้องยูทูบของเราไป
ครับแม่น
ป่ากันเนาะ ไว้ป่าเนาะ กลับมาแล้วก็คึกคืนคึกคักนะพี่น้องหลังจากเมื่อวานเราเหงาเหงา
บ้านใหม่บอกหมดเลย
วันนี้เราหายเหงาแล้วเมื่อวาน
8
โซเลกันอยู่3คน4คนพี่น้อง จักสิเห็นอย่าง
67มีไหมเนี่ย
อู้พี่ชัยมาแล้วนอนล่ะ
หนูเอา67มีไหมเนี่ย
พี่ชัยมา
67มีบ่
7 เดี๋ยวผมมันก็ได้
ดึงมาเลย
อ๋อเหรอ67ไม่มี
มาแล้วนะ
แต่เที่ยงมาหมด
มาแล้ว
9 8 9 8 9 8 สลับกันที่
8 9 1สลับกัน
โอเคค่ะ
สลับกัน
มีมอเตอร์ไซค์นะอย่าไปซื้อของอย่าไปซื้อคนขึ้นหรือมีมอเตอร์ไซค์นะ
ไกลเลยตา
ไปก็ไป
ไกลไหม
เอ้าหมู่บ้านเขาในบ้านถ้าหนูอยากไป แล้วเรา
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับฝากติดตาม
ไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนดีเดี๋ยวตาจะเตรียมหลอนแล้ว
พี่เอ็มน้อยเหรอ
ร้อนมากเลย พญายพองพักอยู่ไทยเที่ยวไปใช่ไหมบ่
เที่ยวเอาแล้วก่อน
มีที่มาใส่บ่ไม่ ออกรถยนต์น่าจะออกอะไรนะ
ท่านเบิดโอกาสที่ไปขับขี่ ตู้บ่อย
ใช่ใช่อายุเกิน
ว่าให้เขาขี่รถต่อจะจัดไปนะรถเก๋งเก่าๆ ไปแล้วเขาสายตาม
อเตอร์ไซค์ข่อยมันไม่จะปี
ถ้าไม่ติดเลขไม่ติดเลข
สายตาเขา
ตอนนี้ต้มเนี่ยต้มหลายวันนะ
ได้4แล้วได้ปะ อีก4 นาที
ได้อยู่ใส่ละครับ
เอา8มา
น้องมนต์มาไหมที่บ้าน
เพิ่งจะสี่มน เบียร์เนี่ย เอ้า
พอละเอาไปทอยลุงกับปะ
ผมก็เห็นอยู่พูดอยู่ครับ เมื่อวานเนี่ย ตามมาทั้งคู่เลย ลูกทีม
ปวดนี่มันแตก
นะ ก็มั่งไหนเนี่ย
มาบางที นอนอยู่คนแล้ว
โอ้น้อยคุณเราออกมาตีสี่
จำปาดง
ผมได้เนี่ยเมียผมก็บักหลายคนนานเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวท่านนี่ครับท่านนี่ เมียผมบักหลาย เต็มปัญญาอยู่ดีอีกหน่อยก็ลูกไปนี่มันว่า
ลูกน่ารักมากลูกน้องโอ้น่ารักมากเลย ลูกโอ้น่ารัก ว่าลูกชายน้องโอ้น่ารักมาก เหมือนน้องโอ้ ไปหาซื้อข้าวกิน ไปหาซื้อข้าวไปหาซื้อข้าวกิน ไปหาซื้อข้าวก่อน ไปกินข้าวบ้านนู้นนะ
ทุกท่านนะครับก็เดินทางมาถึงจำปาดงเมื่อคืนแล้วนะครับ เช้าก็ ที่
ไปบ้านก่อน ไปหาซื้อข้าวกินก่อน จะเข้า หน่อมีอยู่เมื่อวาน
จ้ะพี่จะไปเดี๋ยวหนูไปด้วย หนูไปด้วยไหม
ไปแล้วพี่ไม่มา นี่พี่นี่อยู่ต้องอยู่นะหนูไปไหมหนูช่วยทำงานให้หนูว่าไงพี่
ไม่อยู่เหรอ
พี่เดี๋ยวพี่กลับมาพี่ไปโน่นเดี๋ยวเกิดพี่ช้าอยู่ พี่รู้สึกเจ็บเจ็บ
ว่าบัวจะไปทำไม
ไม่นวดอีกนะ เนี่ยแข็งนี่แล้วนี่ไม่ได้ซ้ำ
ไม่เจ็บอีกแล้ว
สาวถูกวัน
แข็งอีกแล้ว
ไม่มาใช่ไหมลุงมาก็มาใช่ไหม ลุงวางที่แข็ง
เจอแล้ววันนี้เจอแล้ว
เจอแล้วเหรอคะ เจอแล้ว แล้วอยู่ไหน
อยู่แถวนี้แหละ
นี่ ผู้ใดเนาะ ใส่แว่นก่อนหล่อนี่หล่อแล้วนะคะตา
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ตอนนี้ทำกับข้าวเริ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะนึ่งข้าวต่อนะคะ ข้าวยังไม่ได้นึ่งเลยทำกับข้าวเสร็จแล้ว3อย่างนะคะ วันนี้3อย่างเสร็จแล้ว ต่อไปนี้ก็จะนึ่งข้าวต่อแล้ว
อย่าบอกนะว่ามอไซค์ซิ่งมา จริงเหรอ
ยิ้มเป้ยแล้ว
เรากินแล้ว
มือไหนของพวกเราเครื่องน่ะไปส่งเข้มเลย มามันห่อน
ถามแม่ครัวกันต่อนะคะว่าทำอะไรต่อคะ
ตอนนี้ทำกับข้าวเสร็จแล้ว3อย่างนะคะ มีลาบหมูแกงหมูแล้วก็มีพวก แมงสะดิ้งเนาะตอนนี้จะนึ่งข้าวตั้งหม้อข้าวแล้วจะนึ่งข้าวต่อนะคะเนาะ
1 2 3